มือนี้มีนางเอกน้อยมีมาสมัครใหม่
นางเอกหน่อย
ดาวลุ่งดวงใหม่ปีนี้นางเอกหลายแต่ได้พี่น้อง
คือว่าสิบ่รับ เด็กหน่อยแล้ว
เอากระลาบ
ติ มี น้อย ปาดหวัดดีจ้าพะนะมหันนี่
ยกมือบายบายหน่อย
บายบายหน่อยลูกแม่เอ้ยอยากออกมาหลาย
อยากออกมาไหลคันแม่นเป็นจังหนึ่งนี่คันใหญ่คนนี้คิดว่าสิได้ล่ำสู่ไว้บุญละ เรียกป้าป้าหน่อย อันผู้ใดพาลูกคอยเฮ็ดหยังเนาะมันคือบ่ไอบ่จำเนาะมือนี่ เรียกแม่หน่อย
แม่เรียกแม่ก่อน สวยไหม
สวย
เรียกแม่ก่อน
เบ้าแล้ว
แม่ อ่า อ่ะเรียกพ่อก่อน อาร์ตก่อน ยายแตน โอ้ยอย่าว่าสีมารับทอซ้ำนี่
พี่น้องสิได้ติดตามเส้นทางของน้องเพชรน้องพลอย
ค่ะ
เทพธิดาฝาแฝดเห็นเงินเรา เห็นเงินเราลูกคอยสั้นไซเลยว่าสั้นต่อไปโอ้ยจะไม่นิสัยคือพอเนาะ ไปลูกไปเอาหลายๆโอ้ยไม่แนวใส่บ่เนาะเนาะ ไปเอากระสอบมาให้ก่อยลูกก่อยใส่เงินเนี่ย โอ้ยเห็นเงินเราห่าวคือพอแต่เนาะ
มีหยังมาเป็นกระตาพูนะ
โอ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ